สวัสดีครับกับพิชิ CEEMEAGAME วันนี้มาอัปเดตข่าวสารกีฬาเทคบอลกันครับ ล่าสุด Facebook ของสมาคมเทคโลก ประกาศการจัดเอเชียนทัวร์ณประเทศดูไบระหว่างวันที่ สองถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเขาว่าเป็นการจัดเอเชียนทัวร์ครั้งแรกเลยนะครับ กับเงินรางวัล สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ไปรับชมคลิปโปรโมทอาเซียนทัวร์ครั้งแรกกันเลยครับ ต่อมาซึ่งเป็นไฮไลท์คือการโปรโมทอาเซียนทัวร์โดยใช้คลิปที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติบราซิล ในแมตช์โชว์ศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศเยอรมนีเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ยอดคนเข้าไปดูคลิปนี้เป็นหมื่นๆคนแล้วครับ เยอะที่สุดในหน้า Facebook ของ FITEQ ตอนนี้เลยก็ต้องติดตามกันครับว่าสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยจะคว้าแชมป์รายการนี้มาได้สักหนึ่งประเภทไหม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่พี่ตั้งใจทำ ลาไปก่อน สวัสดีครับ